ผู้ที่จะบวชนะครับก้มกราบเลยครับ3 ครั้งเลยไปที่คุณพ่อคุณแม่นะครับไปที่เลยก้มเลยครับ ช้าๆนะครับภาพสวยงาม จากนั้นสวมกอดท่านนิดนึงครับเราไม่ได้กอดท่านน้ำข้างในแล้ว สวมกอดกันหน่อยเข้าไปใกล้ๆครับสวมกอดกันหน่อยครับสวมกอดกันหน่อย จากนั้นนะครับเจ้าหน้าพนมมือครับพนมมือเจ้าหน้าพนมมือครับเอามือคุณพ่อคุณแม่หยิบผ้าไตรขึ้นมา สอดให้ลูกเลยครับวางบนให้ลูกเลยช้าๆนะครับช้าๆแล้วก็กลับหลังหันนะครับกลับหลังหันมาเลย จากนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็หยิบหมอนให้ลูกนะครับไว้ สอดเวลาว่าจะได้นั่งแบบสบายๆนั่งแบบสบายๆเลยครับนั่งพับเพียบสบายๆเลยนะครับนั่งพับเพียบเรียบร้อยจากนั้นเอาหมอนให้ลูกครับเอาหมอน สอดไปข้างล่างครับแล้วก็พนมมือข้างบนเลย นะครับถือผ้าไตรไว้นั่นแหละครับถูกต้องครับ นั่นแหละครับ ลำดับนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนในการประกอบพิธีสู่ขวัญ การบวชนาคสามัคคีบรรพชาอุปสมบทพระภิกษุและสามเณรภาคฤดูร้อนประจำปี 2566 วัดภูธาตุเจดีย์แห่งนี้ครับซึ่งเจ้าพิธีในการสู่ขวัญแบบภาษาไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านร้อยตรีดำรงขอบเหลืองท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหาดเสี้ยวได้ดำเนินการเป็นเจ้าพิธีในการทำขวัญแบบภาษาไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวขอเรียนเชิญครับ
ตอนนี้ ได้เวลาทำขวัญนาค แต่ตอนนี้มีทั้งนาคทั้งเณรเนาะบวช อุปสมบทก็มี บรรพชาก็มี ผู้ที่ จะบรรพชาหรืออุปสมบท ทุกคนมีความตั้งใจดีแล้ว ที่จะตอบแทนพระคุณของพ่อของแม่ วันนี้เป็นวันดี ให้ทุกคนตั้งใจ เพื่อ ตอบคุณบิดามารดา อานิสงส์ของการบวช มากมายเหลือขนานับเป็นลูกผู้ชาย ต้อง บวชทดแทนบุญคุณ ขั้นต้น จะทำขวัญเณรก่อน ทำขวัญเณรเสร็จ ทำขวัญนาคคือพระนะ เอาทีละตอนแต่ฟังร่วมกันไปเลย ทำขวัญ ทุกคนตั้งใจ โดยเฉพาะเณรเป็นขวัญเณร สักเคคาเมจลูเปสิริสิขะระตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตลุวนะคหะเนเคหะวัตุมิเกเต ภุมมาจะยันตุเทวาจรทวิสเมยัคขคันทปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจานังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนากาโลอายัมภทันตา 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุสาธุฝูงข้าทั้งหลาย ทั้งหญิงชายและเฒ่าแก่พ่อแม่พ่อหมู่ลุงอา กับทั้งตลุนาตลุนาสาวบ่าวตึกต้องเอายินดี ซึ่งบุญญาลาสีแห่งเจ้าได้ตกแต่งเต้าเข้าสู่เคหา ยามดีมือชอบประกอบได้วันดีวันดีที่อมุตตโส อุตตมโยคเทพาอุตตมเศรษฐาอุตตมไสยา อุตตมลาภาวันนี้เป็นวันลาภาลำเลิศวันประเสริฐยามดี ยามแพ้ข้าศึกศัตรูเป็นวันสัมพันธ์อยู่ถ้าลงแท่นแก้ว ภายผ่านแพ้วสงสารสำละบานหนีออกจากเขต คอยประเทศเท้าอ่อนโยนยามนี้ก็ยามอุตตมะมังคลา คุณนาดีแต่งแล้วของแก้วเบิกบายสีของกินดีมีทุกเยื่อง มีเครื่องพร้อมเต็มผักนองกันมาสะพาน ยัง นองกันมาสะพานยังให้โอกาสคอยมา หัว ตั้งแห่แต่นี้เมื่อหน้าบอกเจ้าอยู่มันเพียรกายาน้อย เธอได้ห้อยขวบพันทวสาตาดำดีมีน้องมุ่งแองส่องยามัว ผมในหัวอย่าได้งอกออกมาแล้วให้ดำดี ให้เจ้ามีสีใสแก้วกับทั้งแห้วและคาง สมคิงบางอมกล่อมก้อยนิ้วน้อยซอยเสมอกันให้เจ้ามีผิวพรรณงมอาจ ปราศจากพยาทั้งมวลขอละบวนทุกสิ่ง ปัญญายิ่งขันติบารมีภายเพื่อเกื้อพ่อแม่ปู่ย่าตายายวงศาลายพี่น้องเธอเจ้าได้สู่ห้องนิรพาน ขอให้มีใจบานสมซื่นใจต้องตื่นเย็นเอา ผิดธรรมคำสอนแห่งพระพุทธเจ้า ตั้งแต่เข้าตัวที่กุศลาลื่นล้น ผ่านตนและกิริ บาลีเป็นวักธรรมจักรและสมัยให้เจ้ามีใจเฮียนหอด ปาติโมกเลยละบัดทุกคำเศร้าไว้พระเจ้ามือละสามเวลา ใส่เข้าพระคูและให้น้ำสัมผัสกาดและกวาดอยู่ผู้พนัง ให้แด่พระครูทุกคำเศร้าเทศเข้าและทุกแดน ยังของวัดบัวละบัดทุกคำเจ้าไว้พระเจ้ามือละสามเวลา จึงนำตนเมื่อหอดเมืองแก้วยอดนิรพาน จังให้ลูกหลานอุปสัมปทากรรมฐานเลิศแล้วผู้ผาดแผ่วไตยปิฎกาจึงให้เป็นอุปสาอาจารย์สอนสั่ง สะพังไว้วันทาจึงมีปัญญาเลิศแล้ว ผู้แจ้งแจ่มโวหารเป็นนิทานลื่นล้นเธอเจ้าได้พ้นโอคะสงสาร สุขสบายบานบ่หูเทาบ่ได้เข้าพยาธิทั้งมวลบ่ละกวนอย่าได้ขาดแคล้ว อวยพรแก้วจึงอวยพรว่าดังนี้เป็นเขา ขออายุเจ้าได้ห้อยขวบพันทวสา ไว้กี่หึงบาทคาถาว่าสีไสยันตุภวัง สีไสยมังคลังดังนี้แด่ขอข้าเทินอันนี้เป็น ขวัญเณรสู่จบไปแล้ว ครับนาค พนมมือพร้อมกัน ขั้นตอน ของการทำขวัญนาค จะมีอยู่3ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรก ที่ไปที่มาของนาคว่าเป็นอย่างไร ขั้นตอนที่สอง เจ้านาคขอลาบวช ขั้นตอนที่สาม